เรื่องนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่ฉันป้ายยาคนรอบตัวเสมอ แล้วทุกคนที่ไปอ่านเนี่ยก็จะบอกว่าเออสนุกจริงวางไม่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ย proud to present ที่จะมาป้ายยาพวกแกต่อมากๆ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับทายาทคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ของตระกูลต้องคำสาปจากเหตุการณ์ฆ่าล้างโคตรเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะ เปิดเรื่องมาก็คือว่า ZOKENYO เลนยาอายุ สิบหก ปี ปัจจุบันเนี่ยทำหน้าที่เป็นหมอผีในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ได้รับจดหมายจากผู้ว่าจ้างให้ไปปราบปีศาจในป่ากักปีศาจ ค่าตอบแทนในการทำงานครั้งนี้เนี่ยสองล้านเยน ซึ่งเป็นจำนวนที่แบบได้ยินแล้วแบบตาลุกวาวไม่เอาไม่ได้แล้วปะ แต่แน่นอนว่าด้วยความว่าเงินรางวัลมันสูงขนาดนั้นอะเนื้องานมันก็ไม่ได้ง่าย เพราะการที่จะไปปราบปีศาจในป่ากักปีศาจได้เนี่ยนะมันจะต้องปลุกผู้ปกครองป่ากักปีศาจขึ้นมาก่อน feel ว่าเราไม่สามารถที่จะเอาไม้ไปตีหมาชาวบ้านได้ แต่เราต้องไปบอกให้เจ้าของเขามาตีหมาเขาเองประมาณเลยแก และแน่นอนว่าเป็นปีศาจระดับผู้ปกครองเนี่ยฝีมือก็คือไม่ไก่กาอยู่แล้ว และเลนยาก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นที่จะมานั่งแบบค่อยๆอธิบาย ขอร้องอ้อนวอนอะไรเงี้ยก็ถนัดใช้วิธีโกงแล้วก็โกงเลยจ้ะเพราะว่าใช้คัมภีร์นะมาไล่อาคมใส่ปลอกคอแล้วก็เอาไปใส่ให้พระเอกของเรา ซึ่งก็คือกินเทนชิ กระซิบนิดนึงว่านางเป็นปีศาจหมาป่านะ เออ และที่นี้เนี่ยหลังจากที่ใส่ปลอกคอเข้าไปเนี่ยมันจะมีผลก็คือหนึ่งทำให้พลังของกินเทนชิเนี่ยลดลงไปมากกว่าครึ่ง สองกินเทนชิจะไม่สามารถฆ่าเลนยะได้ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่กินเทนชิลงมือจะฆ่าเลนยะ คอขาดทันที หมายถึงกินเทนชินะคอขาดทันที แล้วก็คือสามกินเทนชิไม่สามารถที่จะปล่อยให้เลนยะตายได้ เพราะคนที่จะแก้คาถานี้ได้นะ แก้อาคมนี้ได้ต้องเป็นผู้ที่ร่ายอาคมเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเลนยะตายกินเทนชิก็คือต้องอยู่ในสภาพนี้ตลอดกาลนานเทินสาธุ ซึ่งการเจอกันครั้งแรกของสองคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่น่าประทับใจเลยนะ เพราะภาพแรกที่กินเทนชิลืมตาขึ้นมาดูโลกหลังจากที่หลับไปประมาณห้าร้อยปีเนี่ยก็คือภาพที่เลนยะเนี่ยคาเบะด้งตัวเองอยู่แล้วเอาหน้าเข้าไปใกล้มากๆ แล้วก็พูดว่า จากนี้ไปฉันเป็นเจ้านายของแกจำใส่กะลาหัวไว้ด้วยนะ เจอประโยคนั้นเข้าไปทุกคนที่ร่วมเหตุการณ์อยู่ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณประจำตระกูลหรือเด็กผีที่เลนยะเก็บมาจากข้างทางก็คือขนลุกวาบกันไปหมดเลยนะ แต่เลนยะเนี่ยก็ไม่ได้นำพาต่อการตกใจของใครทั้งนั้น ในเมื่อตื่นแล้วแกก็ต้องมาทำงานให้ฉันก็ออกไปตามหาปีศาจ ซึ่งพอเจอแล้วเนี่ยนะเลนยะเนี่ยก็ต่อสู้อย่างสะบักสะบอมมากเพราะว่าเลนยะเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องการต่อสู้นะแต่ถนัดการใช้ยันมากกว่า ก็เลยเรียกให้กินเทนชิมาช่วยแต่กินเทนชิก็ไม่ช่วยเพราะกินเทนชิบอกว่าแค่เจ้าไม่ตายก็พอไม่ใช่เหรอก็คือถ้าเกิดว่าไม่ใกล้จะตายก็จะไม่ช่วยว่าสันเถาะเออเลนยะเนี่ยนะก็เลยโมโห ยันมีเท่าไหร่เนี่ยเลนยะก็ปาออกไปหมดนะ แล้วความชิบหายก็คือว่าใช่แหละ ปีศาจตัวนั้นเนี่ยมันตาย แต่ ไอ้คัมภีร์ที่ใช้ในการแก้อาคมให้กินเทนชิแม่งก็ไหม้ไปด้วยเว้ยสุดท้ายเนี่ยเลนยะก็เลยได้หมากลับบ้านมาหนึ่งตัว แล้วเลนยะเนี่ยเกลียดหมามาก แต่เขาต้องอยู่ร่วมกัน